มีเส้น กากบาทมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงหรือ สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมนะครับผมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมากล่าวถึงเส้นกากบาทว่าคนที่มีเส้นกากบาทมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองอย่างที่ เขาเล่าลือจริงหรือ จริงๆจะบอกว่าหลายคนคงรู้จักเส้นกากบาทอยู่แล้วสำหรับคลิปที่ ผมทำมาแต่ก่อนว่าคลิปเกี่ยวกับลายมือนะว่าหรือบางคนอาจจะที่ศึกษาหรือชอบเรื่องลายมือก็จะสังเกตดูลายมือตัวเองว่าเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะ กลางฝ่ามือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นะเส้นกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นเส้น วาสนาก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออเส้นวาสนามันจะขึ้นมา อ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่าตรงเนี้ยตัดขึ้นไปถึงถึงนิ้วกลางนะเส้นวาสนาแต่เส้นกากบาทก็ตัดฉับอย่างนี้ก็พอเข้าใจกันอยู่แล้ว บางคนอาจจะ เอ่อตัดมันมันจะโดดเดี่ยวเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นกากบาทเดี่ยวๆเลยตรงกลางฝ่ามือสรุปว่าเส้นกากบาทต้องอยู่ตรงนี้ ไม่มีกรณีอื่นว่าจะไปอยู่ที่อื่นนะถ้ากรณีว่าเส้นกากบาทไปอยู่ที่อื่น ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นั่นคือกากบาทเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่กากบาทกลางฝ่ามือเลยบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทที่ผมหมายถึงเนี่ย มันต้องกากบาทกลางฝ่ามือนะครับผมกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทเนี่ย หลายคนสงสัยว่าเอ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงหรือเปล่าแต่ผมจะบอกเลยว่าคนที่มีเส้นกากบาทย้ำว่ากลางฝ่ามือ ใช้คำนี้ว่า ส่วนใหญ่แล้วชีวิตของเขาเอาเรื่องชีวิตก่อนเราจะพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะมันต้องค่อยๆลำลำดับไป ชีวิตของเขาบางทีมันเจอจุดหักเหค่อนข้างบ่อย จุดหักเหอะไรเช่นสมมติว่าคุณ บางคนนะอันนี้มันชีวิตไม่เหมือนกันบางคนเป็นลูกคุณหนูเลยเป็นลูกคุณหนูลูกคุณหนูคุณชายคุณนายแบบเกิดมาชีวิตราบเรียบแบบไม่เคยเจออะไรลำบากเลยพอถึงเวลาจุดจุดหนึ่งของชีวิตและส่วนมากที่น่าแปลกคือมักจะเกิดตอนสามสิบ ที่ว่าจะเปลี่ยนบางคนเปลี่ยนเลยนะแต่ถ้าคุณหนูคุณนายเหล่านั้น ทำความดี อยู่ในศีลในธรรมส่วนมากเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนไปในทางดีส่วนมากนะ เลยบอกว่าคนที่มีเส้นกระบาดส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เป็นลูกคุณหนูคุณนายบางทีเอาเอาเอาเรื่องเรื่องที่ว่าดีเราพูดแล้วนะว่าทำบุญทำทานเป็นคนที่ศึกษาอะไรมาในเรื่องของธรรมะมักจะไปในทางดีแล้วพ่อแม่สอนดีนั่นก็คือบุญวาสนาเขาเพราะพ่อแม่สอนดีให้สวดมนต์ไหว้พระนั่นก็คือชีวิตรุ่งบางทีอาจจะแทบไม่เคยลำบากเลยและวิธีอย่างนึงที่ผมจะสอนคนเล่นเส้นลายมือกากบาท ว่าถ้ากากบาทแล้วมือเรียวยาว ถึงแม้ว่าฐานะของคุณจะไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการมีบ้านร้อยล้านพันล้าน แต่ชีวิตของคุณไม่ลำบากแน่นอน บางทีได้ผัวรวยด้วยถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าผู้ชายก็มีนารีอุปถัมภ์ ยังไงชีวิตไม่ได้ลำบากแบบอะไรชี้ช้ำกระหล่ำปี เลยบอกว่าเส้นกากบาทเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วมีเส้นกากบาท แล้วบางทีเส้นวาสนา มันยาวเกิน อันนี้อาจจะยาวด้วยหรืออาจจะไม่ได้ยาว แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนแบบขยันทำมาหากินน่ะ หรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำบุญไม่ได้สร้างทานเท่าไหร่ จึงบอกว่า บางที ฟ้าเขาจะให้คุณมาทำนู่นทำนี่ เช่นเหนื่อย แต่ว่าเวลาที่อายุมากมันก็ยังเหนื่อยอยู่ คือชีวิตทำตลอด ไม่ค่อยได้หยุดพัก ก็จะเจอบ่อยในคนที่มีเส้นกากบาท แต่นี่ยังไม่ใช่ประเด็นของเส้นกากบาท คือชีวิตคุณต้องเหนื่อยต้องทำต้องสู้อ่ะ มีอยู่สองประเด็นคือ ถ้านี่อย่างที่ผมพูดนะว่า ถ้า เขาเรียกว่า อ่า ถ้าแบบ เกิดเป็นลูกคุณหนูคุณนายแล้วทำตัวแบบ ไม่ดีอ่ะ หรืออาจจะเป็นเกิดยากจนก็ได้นะ แต่ว่าถ้ายังสร้างแต่กรรมไม่ยอมหาความตื่นรู้ของชีวิต ยังไงไม่อดอยากหรอก แต่ว่ามันจะลำบาก อันนี้พอเข้าใจนะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้ว อย่างเช่นเกิดในชาตินี้ดีแล้ว เป็นลูกคุณหนูคุณนาย ใช้ชีวิตอย่างดี แล้วสร้างบุญสร้างทาน ปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตดีแน่ แล้วไม่ค่อยลำบากหรอก ใช้คำนี้นะ หรือบางคนอาจจะมีดวงบางดวง ดวงมันพูดได้หลายแบบนะ อย่ามาเอาแบบตายตัวนะ เลยบอกว่าบางคนอาจจะมีชีวิตที่เลิศเลอหรูหรา กินของแพงทุกวัน แต่บางทีอาจจะ ต้องถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตช่วงเบญจเพส เปลี่ยนแปลงชีวิต อาจจะต้องมาแบกรับอะไรบางอย่าง เข้าใจนะ มันกับฟ้าเขาให้มาทำอ่ะ ฟ้าให้ทำ เช่นคุณมือจุดจุดหนึ่งของชีวิตตรงว่าคุณเป็นลูกประธานบริษัท แต่พอคุณรับตำแหน่งนั่นแหละ เออ เหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าชีวิตของคนเราที่ผมกล่าวมานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มีเส้นกระบาดกลางฝ่ามือเท่านั้นไม่ใช่ทุกคน แต่มันก็ชีวิตคล้ายๆแบบนี้ เลยบอกว่าชีวิตคุณสร้างบุญหรือยัง แล้วพูดถึงบอกว่าเส้นกากบาทเป็นเส้นที่ เขาเรียกว่าเหมือนกับเขาให้มาทำอะไรบางอย่าง ให้หาคำตอบของชีวิต เลยบอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกไง มีอยู่แล้ว ยังไงส่วนมากมีนะ ส่วนมากกากบาทกลางฝ่ามือมันมีแบบนี้ด้วยนะ ผมพูดละเอียดเลยนะ มันมีชัดกับไม่ชัดด้วย กับเคยมีชัดแต่ว่าบางลง เลยบอกว่ามันคืออะไร ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่ แบบชอบศึกษาเรื่องเร้นลับ ผมเห็นเลยนะ แต่อันนี้เป็นมาเยอะนะ อาจจะแทบร้อยคนก็เห็นแบบเก้าสิบเก้าคนเลยก็ได้ คือชอบศึกษาเรื่องเร้นลับ เรื่องเร้นลับไม่ใช่เรื่องของเป็นการสวดมนต์ไหว้พระ หรือจะเป็นเรื่องของการที่ศึกษาเรื่องศาสนาอย่างเดียว บางคนศึกษาเรื่องศาสนาเซน ศึกษาเรื่องเร้นลับ ศึกษาเรื่องหมายถึงคุณเป็นพุทธ แต่คุณชอบศึกษาเรื่องศาสนาคริสต์ ชอบศึกษาศาสนาอิสลาม หรือบางคนก็อาจจะเป็นการศึกษาเรื่องเกี่ยวข้องกับ ไสยศาสตร์ อย่างนี้ก็อาจจะชอบศึกษา แต่ว่าเป็นเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยแหละ คือคุณชอบศึกษาเรื่องปรัชญานอกตัวอะไรอย่างนี้ หรือศึกษาเรื่องกลับเข้ามาโน้มดูใจภายใน แต่คุณจะไม่ศึกษาเรื่องทางโลกเท่าไหร่ หรือบางคนก็ศึกษาเรื่องทางโลก พวกศาสตร์เคมี เคมีพวก เล่นแร่แปรธาตุอ่ะ อันนี้พอเข้าใจนะ หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักเล่นแร่แปรธาตุ พวก พวกเล่นแร่แปรธาตุกัน อ่า เสก เสกอะไรพวกนั้น ไม่ไม่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะพูดออกนอกทะเลไปไกล แต่มันมีอยู่จริงนะศาสตร์พวกนี้ แต่ผมจะไม่พูดมาก เพราะการถ้าพูดมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหาว่าอุดอุตริ นะครับผม อย่างเช่นการเปลี่ยน กรรมฐานให้กลายเป็นอะไรพวกนี้ พวกเล่นแร่แปรธาตุนะ เออ พวกอะไรอย่างนี้ พวกเสกอะไรแบบ อะไรนะ อืม เลยบอกว่าพวก คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บางคนชอบศึกษาเรื่อง ยู เอฟ โอ อะไรประมาณพวกนี้ ชอบศึกษาเรื่องแบบเนี้ยที่ผมชอบอ่ะ ความจริงถามว่าผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะที่เหมือนกับแบบเนี้ยมีลักษณะนี้เหมือนกัน เลยบอกว่าชอบเอา อ่า ศึกษาเรื่องอุกกาบาต ศึกษาเรื่องนอกโลก ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน บางคนตั้งตัวเป็นอาจารย์ ตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะมีองค์เนี่ยเริ่มเข้าเรื่องละ เลยบอกว่าบางคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ผมจะบอกร้อยทั้งร้อยคุณต้องเชื่อว่าคุณไม่ได้ดูเขาเราไม่ได้โดดเดี่ยวตัวคนเดียว บางคนอาจจะเป็นสมถะ อ่า ไม่ได้แบบอยู่บ้านคนเดียวอะ แต่ว่าคุณก็มีอะไรบางอย่างสอดส่องคุณอยู่ บางคนอาจจะเหงาจังอยู่ตัวคนเดียว แฟนก็ไม่มี อ่า อยู่ตัวคนเดียว พี่น้องก็ห่างหายไป แต่เขาก็ไม่ได้เหงานะ เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขามีอะไรอยู่เคียงข้าง เนี่ยแหละ เขาถึงบอกว่าเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมันจะเป็นแบบนี้ บางคนมีหมาตัวเดียวอยู่เป็นเพื่อน แต่ก็รู้สึกเหมือนกับไม่ได้เหงาเลย ก็อยู่กับหมาก็ได้ แต่ว่าเขาก็รู้สึกไม่ได้เหงา เพราะว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นเพื่อน บางคนเนี่ยไปอยู่แถวโรงเรียนเก่า แล้วก็ไปนั่งมอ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 งอะไร ก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรอยู่ข้างๆ แล้วไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะ รู้สึกเหมือนกับมีเป็นฝูงเลย อันนี้ผมไม่พูดนะ เออ เนี่ยจึงบอกว่ามันมีอะไรแปลกๆ เรื่องที่พิสดารทะลึกอยู่ กับเขาตลอดสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งที่สำคัญคือเล่าให้ใครฟังก็หาว่าบ้า เนี่ยสำหรับคนเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จึงบอกว่ามันเกี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ด้วยเลยบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย มันจะมีประสบการณ์อะไรแปลกๆเนี่ยเพราะคุณเป็นคน ใช้คำนี้นะว่าคนที่ค้นหาอะไรหรือศึกษาหาอะไรถ้าเขา ตั้งใจหามันจะเจอ เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วเรื่องแปลกๆเรื่องพิสดารพันลึก เขาตั้งใจหาเขาสนใจส่วนใหญ่ มันเป็นตัวตนตั้งแต่บรรจุพลังงานมาตั้งแต่เกิดถ้าเชื่อผมก็เชื่อนะคือแต่ผมจะบอกคนที่ดูคลิปนี้ยังไงก็ต้องมีความเชื่อแหละเรียกว่า บรรจุมาตั้งแต่เกิดเขาจึงมีความคิดที่จะใฝ่หาอะไรบางอย่างที่ติดตัวมาเขาตั้งแต่ชาติก่อน เลยบอกว่ามันเหมือนกับมีของอยู่แล้วอ่ะก็เลยใฝ่หาเรื่องพวกนี้แล้วพอเขาใฝ่หาบางทีอาจจะยังไม่เจอแต่พอเราถึงจุดจุดนึงเมื่อถึงเวลาทุกอย่างบรรจบกันมันจะมาเอง บางคนบอกว่าเอ้าเรื่องคู่ของเส้นกระบาดก็เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าไม่มีคู่สักทีบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีหรือบางคนคู่อาจจะยังไม่มายังไม่เกิดอ่ะเรียกง่ายๆแบบนี้แต่ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนผมจะเรียกอย่างนี้เลยบอกว่าบางคนคู่ที่มากับเส้นกระบาดกลางฝ่ามือ บางทีมัน จัดสรรให้ เขาไม่ให้คุณระเนระนาดเซงซุ ซีซัว เหมือนกับเขาจัดสรรให้เมื่อถึงเวลาอะไรต่างๆที่เหมาะสมจะมีเบื้องบนหรือเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมว่าเนี่ยแหละคุ้มครองคุณอยู่ไม่ให้คุณไปออกนอกลู่นอกทางอย่างเช่นสมมติคุณจะไป แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองดูแลคุณอยู่ก็เป็น บางคนจะบอกว่าทุกคนเป็นซอสเป็นจักรวาลอะไรเหมือนกันหมดมีพระเจ้าองค์เดียวกันไม่ใช่นะครับผมอย่าเข้าใจผิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาดูแลแต่ละคนที่บางคนชั้นสูงชั้นต่ำมันมีด้วยนะชั้นต่ำ บางคนทำไมโงหัวไม่ได้เลยเพราะเขาไม่พัฒนาจิตใจเขายังอยู่ในระดับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขายังไม่พัฒนาใช้คำเนี้ยแต่เขาก็มีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นคุณเคยคิดไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็นชั้นต่ำแต่พวกนั้นเส้นกากบาทก็มีอีกแบบหนึ่งคือจางๆหรือเส้นกากบาทที่ไร้ไร้สมรรถภาพหรือบางคนไม่มีเส้นกากบาทเลยมีเส้นลายมือแค่ หนึ่งถึงสาม เส้นเองพวกนั้นจะอยู่ในระดับกรรมกรระดับล่างหรือบางคนทำอาชีพ ไม่ทุเขาเรียกว่าทุจริตและอย่างหนึ่งคือความคิดก็ไม่ไปไหนแต่สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทมีเส้นดอกบัวมีเส้นที่สวยๆงามๆพวกเส้นแบบละเอียดแล้วมือนิ้วมือเรียวงาเรียวสวยงามคนพวกนั้นยังไงก็ร่ำรวยครับไม่ใช่แค่ร่ำรวยอย่างเดียวยังมีความสุขสงบทางจิตใจและคนพวกนั้นส่วนใหญ่จะเข้าวัดสวดมนต์ฟังธรรมหรือมี ปรัชญาประจำใจนี่สำคัญมาก เลยบอกว่ามันต่างกัน จะมีบางศาสนาบอกว่าทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกันเป็นวิญญูชนอะไรแฮอะไรเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีความเท่าเทียมกันในโลกใบนี้หรอก จะบอกว่าบางคนเกิดมาทำไมเกิดมารูปร่างหน้าตาหล่อเหลาบางคนเกิดมารูปร่าง ดีบางคนเกิดมา อยู่ในฐานะชั้นสูงบางคนเกิดมาโอ้โหแย่ทุกอย่างเลยหน้าตาก็ไม่ไหวแล้วส่วนบางคนเกิดมาก็เงินจะกินแต่ละเดือนบางคนเกิดมาพิการอีก เนี่ยแหละผมจะบอกว่าทำไมมันต่างกันเลยบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีก็คนละชั้นกันแล้วที่มันแต่ผมจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนมีหรือไม่มีบางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมบางคนไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมจะบอกว่า บางมันก็มีเทวดาคุ้มครองกันทุกคนแหละ แต่เรียกได้เต็มปากก็บอกว่าเป็นเทวดา บางคนไม่ได้เรียกเทวดาชั้นสูงก็อาจจะไม่ได้ เรียกว่าเทวดานะเขาเรียกว่า ถ้าอยู่ระดับนี้ผมไม่อยากพูดนะ ที่คุ้มครองคนนั้นวิธีการที่จะทำให้คนที่มีระดับผมเรียกว่าระดับล่างๆนะเทวดาที่คุ้มครองคนนั้นอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาได้ก็คือการทำบุญปฏิบัติหรือการเรียกว่าการภาวนาเรียกบอกว่าทานศีลภาวนา สามอย่างนี้จะเป็นการทำให้เทวดาที่อยู่ในระดับล่างๆของปัจเจกชนหรืออะไรต่างๆของเขาเนี่ยของคนคนนั้นเนี่ย ยกระดับขึ้นมาได้นั่นเองเลยบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทสวยๆเลย คิดไว้อย่างหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคุณหนูลูกคุณนายหรือลูกใครก็แล้วแต่หรือจะมีฐานะระดับชั้นยังไง คุณมีหน้าที่ภาระอะไรบางอย่างที่เกิดมาบนโลกนี้แล้วต้องทำบางคนอาจจะสบายแต่เกิดแต่เมื่อจุดจุดหนึ่งคุณมาเพื่อหาความตอบของชีวิตว่าคุณเกิดมาทำไมบนโลกนี้นั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็ใครที่ สนใจนี่นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมพูดก่อน ว่าใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้นะครับผมที่ไลน์ดี tharush สองห้าหก นะครับผมไลน์ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับ นะครับไลน์ดี tharush สองหกเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยพูดเรื่องอันนี้ก็แต่ถ้าใครสนใจไลน์ดี tharush สองหกมาได้ผมเป็นหมอดูลายมือสี่ผมเอาเอาเอาเรื่องของผมก่อนคือไลน์ดี tharush สองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube อันนี้ก็เป็นสินค้าแต่เดี๋ยวค่อยพูดสินค้าทีหลังเอาเอาเอาเรื่อง ไลน์ดี tharush สองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เพราะอันนี้ความจริงเรามาพูดเรื่องหมอดูก่อน ไลน์ดี tharush สองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ดูลายมือที่ซีโง่เฮงจริงๆแล้วผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีและโง่เฮงนะเป็นหมอดู ลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างหรือจะเป็น Line oa สองอย่าง ไลน์ tharush สองหกกับ Line oa Line oa เป็นช่องทางสำรอง ไลน์ tharush สองหกเป็นช่องทางหลักนะครับผม ก็ประมาณนี้ ไลน์ tharush สองหกเป็นช่องทางหลัก Line oa เป็นช่องทางรอง แต่ว่า Line oa เนี่ยเป็นช่องทางธุรกิจนะครับผม ไลน์ tharush สองห้าหกเนี่ยมันเป็นช่องทางไอ้นี่ มันเป็นช่องทางหลัก แต่ว่ามันมันมันรับได้รับได้จำกัดอะผมก็เลยแบบว่ามันรับมันรับได้จำกัดไลน์ทาสองห้าหกแต่ Line oa มันมันรับได้เต็มที่อะใช้คำนี้นะมันรับได้เต็มที่ นะครับผมก็ สองช่องทาง ผมดูสดๆ ผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปเต็มที่คุณผ่านทางโทรไลน์ไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอน Line oa เนี่ยมันเป็นลิงก์นะส่วนไลน์ทาสองหกเป็นช่องแบบเป็น add friend มา ก็ผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหราแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่หมอดูเถื่อนนะครับผมเป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายเต็มที่นะครับ เต็มที่นะครับผมก็เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายด้วยผมเป็นโค้ชแล้วก็เป็นมีประกาศการด้านการจบศาสตร์ Neuro Linguist หรือ Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมาย มีประกาศนะครับผมแล้วใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้ลายมือที่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ที่สำนักงาน ก็มาจับมือคุยกันตัวตัวกันเป็นๆเต็มที่คุยกันจิบชากัน อะไรยังไงกันที่สำนักงานนะครับผมขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าใครไม่ต้องการมาที่สำนักงาน มีลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี ยาวๆกันไปเลย หรือถ้าใครที่เห็นว่า แพงไปหน่อยแบบ วี ไอ พี ก็ขอราคาอะไรยังไงมาได้ถามมาได้ครับผมถ้าใครเห็นว่าแพงไปหน่อย ขอแบบ ธรรมดาที่สำนักงานก็ลายมือพี่ซีจังหวัดเรียนชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดามีสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาที่สำนักงานนะครับผม แล้วก็ใครที่ต้องการวัตถุมงคลไป เพิ่มโชคลาภ อันนี้เป็นไม้พญางิ้วดำสัพพมงคลนะครับผม ตรงนี้จะเป็นลงทองนะครับผม ตรงนี้เป็นลงทอง เป็นลงทองแท้ เป็น สีที่ว่าใช้ทาได้เป็นสีทองแท้นะครับผม ก็เป็นทอง เป็นทองที่มันก็เป็นทอง ทอง ทองที่เอาไว้ระบายอ่ะ มันเป็นสีทองค่อนข้างเป็นสีที่มีคุณภาพดีก็ ตรงนี้นะครับผมก็ เป็นทองนะครับผม แล้วตรงนี้เป็นสักยันต์แต่ผมอธิบายก่อนว่าไม้พญางิ้วดำคืออะไร ไม้พญางิ้วดำหลายคนรู้จักหลายคนไม่รู้จัก ไม้พญางิ้วดำเนี่ยเป็นไม้หายากมาก และเป็นไม้ในตำนาน ก็คือต้องไปตัดเอาในป่าลึกอย่างที่เราเคยกล่าวๆไปแล้วว่า อันนี้ผมเคยลงคลิปไปนะ ไปตัดเอาในป่าลึกแล้ว คนที่ตัดไม้พญางิ้วดำเนี่ยต้องมีวิชาถึงจะไปตัดได้ สีของมันจะดำขลับดำสนิทแล้วเวลาเอาไปลอยน้ำต้องจม เพราะมันเป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วไม้พญางิ้วดำยังมีคุณสมบัติหลายอย่างที่ เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยคือถามบางคนบอกว่าโชคลาภไหม การเงินไหม การงานไหม แคล้วคลาดไหม เมตตาไหม ค้าขายอะไรต่างๆ ไม้พญางิ้วดำคุณไม่ต้องห่วงเลยมันครอบจักรวาลที่คุณกล่าวมา ไอ้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยรวมหมด หรืออาจจะมีเรื่องอื่นๆที่มันแบบว่า อืม แบบเรื่องอื่นๆอ่ะพูดง่ายๆคือสรรพคุณของมันเนี่ย เขาเรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาล มันจะเป็นโชคลาภ เสน่ห์เมตตาการค้าแคล้วคลาดมันครอบจักรวาลจริงๆแม้กระทั่งเรื่องกิจการการงานให้เจริญรุ่งเรืองก็ครอบจักรวาลไม่แบบว่าคุณอยากได้อะไร มันสมปรารถนาหมดก็คือไม้พยางยิ้วดำเพราะว่ามันเป็นไม้ทนสิทธิ์หรือเขาเรียกว่าวัตถุมงคลทนสิทธิ์อยู่แล้วในตัวถามว่าเอาไปต้องปลุกเสกอะไรไหมไม่ต้อง เอาไปคุณใส่มือได้เลยนะครับผมเนี่ยวิธี แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันสักยันสิบแปดยันลงมาในนี้ด้วยเดี๋ยวให้ดูนะครับผม เนี่ยยันลงทอง โอ้เนี่ย ยันตรงนี้มันกลับด้านกันนะอืมแต่ถ้าใส่ไปมันก็จะเห็น แต่สิบแปดยันลงทองที่สวยมากนะครับผมเนี่ย แล้วมันมันดำคลับเลยนะครับผม คือจะบอกว่า สีดำเนี่ยที่ตอนนี้ขายดีเนี่ยมันคือมันตัดกับสีทอง มันเป็นยันที่สวยมากแล้วยันเนี่ยมันจะมียันหลวงปู่ดูยันหลวงกุฎพระพุทธเจ้า ยันหน้าอกแตกยันสาริกาลิ้นทอง แล้วก็มี เดี๋ยวยันปลาไหลเผือกความจริงมีหลายยันนะครับผม แล้วก็มันมียันหลายยันแล้วอย่างหนึ่งคือยันพวกเนี้ยมันเป็นยันที่รวบรวมจากสิบแปด สำนักเขาเรียกว่าสิบแปดยันดังต่างๆจากทั่วเมืองไทยมาเกือบครบเลยในยันที่มีสำนักอะไรดังต่างๆจากทั่วเมืองไทยค่อนข้างหายากนะครับผมที่ทำแบบนี้และเป็นงานมือด้วยพวกนี้เป็นงานมือเป็นงานที่ค่อยๆเขียนค่อยๆฝนออกมาแต่อาจจะเป็นการที่แบบว่ามีใช้เครื่องหน่อยหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือพอเครื่องปั๊มออกมาเสร็จเราก็จะค่อยๆวาด ลงไปตามรอยอะไรยังไงสรุปเป็นงานฝีมือนะครับผมก็หายากก็สนใจก็ก๊อปหน้าจอมาแล้วส่งมานะครับผมก๊อปหน้าจอแล้วส่งมาก๊อปหน้าจอที่ผมโชว์เนี่ยเรียกบอกสนใจกำไลไม้พยางยิ้วดำสมงคลก็ก๊อปหน้าจอส่งมานะครับผม ส่วนอันนี้เป็นกำไลสิบแปดไม้สิบแปดยัน เอ้ยกำไลสิบแปดไม้เฉยๆแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการแบบเห็นว่าราคามันสูงไปบางคนก็อาจจะหาว่าสูงถ้าถามราคามาแต่ว่าถ้าเห็นว่าราคามันสูงไปถ้าเกิดสมมติขอราคาแล้วถามว่าราคามันสูงไปก็เอาแบบไม่ต้องสักยันก็ได้เพราะว่าค่าฝีมือมันจะสูง ก็เลยบอกว่าเอาเปล่าๆเกลี้ยงๆเป็นกำไลไม้พยางที่ดำเฉยๆเพราะก็มีความทนสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นแบบเกลี้ยงๆ อันนี้เป็นสิบแปดไม้สิบ สิบแปดไม้นะครับผมยันอันนี้เป็นสิบแปดไม้ที่มีไม้มงคลต่างๆจากทั่วประเทศ ของไทยแต่ละภาคแต่ละภาคของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นตันหยงพลูชิงชัน กันเกลา กระพี้เขาควาย พยูงอะไรพวกเนี้ยเราก็ยังมีเดี๋ยว มันมีหลายอย่างนะครับไอ้มันมีหลายอันนะครับผมแล้วก็มีคูณมันมีหลายหลายอันนะครับผมแล้วก็มีประดู่ แก้วป่าเท่าที่จำได้นะเนี่ยแต่ก็จะมีสิบแปดไม้ด้วยกันอันนี้ขายดีมากนะครับผมอันนี้ก็ขายดีอันนี้ผมคัดมาแต่อันนี้ขายดีที่สุดนะเลยบอกว่าอันนี้มันเป็นแบบนี้ไม้มงคลที่มีความเชื่อมายาวนานในประเทศไทยแล้วว่ามันเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นของที่ได้ผลจริงอ่ะพวกไม้เนี่ยแล้วอย่างหนึ่งคือตอนช่วงนี้กำลังฮิตไม้อยู่ด้วยแล้วอย่างหนึ่งคือไอ้ตรงเนี้ยที่ผมห้อยอยู่เนี่ยไอ้ที่ผมแขวนใส่อยู่เนี่ย มันจะต่างกับอันนี้แต่ราคาเท่ากันนะ อันนี้จะเป็นทองนะเนี่ยจะเป็นไม่ลอกไม่ดำ นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบไม่ได้ มีทองแต่ราคาเท่ากันนะครับผมก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนถ้าผมเดี๋ยวถอดให้ดู นะครับผม นะครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะมีทองคำอันนี้ไม่ใช่ทองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แท้นะแต่ว่าเป็นมันเป็นแบบไม่ลอกไม่ดำนะคล้ายๆเหมือนเคลือบทองชุบทองไว้นะแต่ว่าอันนี้แบบ เห็นไหมต่างกันนะว่าจะเอาแบบมีขั้นทองไม่ขั้นทองแต่ราคาเท่ากันนะครับผมก็จบไปแล้วใครที่ต้องการสั่งซื้อหรือว่าต้องการดูลายมือซิงโงเฮงหรือจะดูที่สำนักงานก็ทักมาได้ทาง ไลน์ tharush สองหกหรือ Line oa นะครับผมก็ Line oa ก็เป็นลิงก์ส่วน ไลน์ tharush สองหกก็เป็นช่องทางหลักนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอรถช่องของที่อยู่มาได้นะครับผมผมดูสดๆทางโทรไลน์ไม่เพียงส่งไปแม่เสียงส่งไปอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมก็เต็มที่ดูกันไม่เหมือนมาดูคนอื่นทั่วไปวันนี้ไลน์เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบหน้าจอมาได้นะถ้าสนใจไหนนะครับผมวันนี้ไลน์เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ก็ขอใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้อยู่กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามวันนี้ไลน์เพียงเท่านี้สวัสดีครับ